สวัสดีค่ะ Topsibian สิ่งประดิษฐ์หลายชิ้นที่เรารู้จักมักเกิดจากการทดลอง หรือทำขึ้นมาด้วยความตั้งใจ แต่ใครจะเชื่อว่าบางอย่างจะเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญ ไม่ว่าจะเป็นยาจากเชื้อโรคที่นักเคมีทิ้งเอาไว้ หรือไม่ก็กระจกที่ตกไม่แตก จากการทำหลุดมือของผู้ประดิษฐ์เอง โอ้โห แค่เริ่มต้นก็มันแล้ว ส่วนที่เหลือจะแจ่มว้าวเกินหน้าตาของมันหรือไม่ ไปดูกันจ้า กาวซุปเปอร์กลู กว่าจะมาเป็นกาวซุปเปอร์กลูที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย รู้ไหมว่าจุดเริ่มต้นของมันจริงๆ มาจากศูนย์เล็งปืนค่ะคุณ เรื่องมันก็มีอยู่ว่าในปี 1942 โดยแฮร์รี่ คูเวอร์ นักประดิษฐ์ชาวอเมริกัน รับภารกิจให้ค้นคว้าหาวิธีผลิตศูนย์เล็งปืนจากพลาสติกใส จนเกิดเป็นสารไซยาโนอะคริเลตที่ทำให้ยึดตัวอย่างรวดเร็วและแข็งแรง แต่เพราะเหนียวเกินไปไม่เหมาะกับการผลิตศูนย์เล็งปืน เขาจึงพับโครงการไป ยังไงก็ตาม ในปี 1951 คูเวอร์และเฟรดจอยเนอร์ เพื่อนร่วมงานของเขานำสารที่คูเวอร์เคยค้นพบ มาทดลองใช้ติดยึดเครื่องวัดการหักเหของแสง ปรากฏว่าติดได้ติดดี จึงเริ่มศึกษาสารนี้อย่างจริงจัง และพัฒนาเรื่อยมา จนกระทั่งบริษัทอีสแมนโกดักได้เปิดตัวกาวพลังช้าง หรือซุปเปอร์กลูในปี 1958 นี่ถ้าคูเวอร์และเฟรดไม่เอามาทดลองต่อ เราคงไม่มีกาวตาช้างใช้กันอย่างทุกวันนี้แน่ๆ กระจกลามิเนต กว่าจะได้กระจกนิรภัยที่ปลอดภัยทุกสถานการณ์ ก่อนหน้านั้นมันมาจากการที่เอดูอาร์ด เบเนดิกตัส นักเคมีชาวฝรั่งเศสทำร่วงระหว่างงานวิจัยเมื่อปี 1903 เมื่อเก็บขึ้นมาพบว่าขวดแก้วคงสภาพเดิม และมีรอยร้าวไม่แตกกระจายทั่วพื้น เหมือนแก้วทั่วๆไป จึงรีบหาสาเหตุ และพบว่าใบนั้นประกอบไปด้วยเซลลูโลสไนเตรตซึ่งทำหน้าที่คล้ายกับพลาสติกเคลือบแก้วเอาไว้ พอรู้ความลับของเจ้านี่แล้ว ในปี 1911 เขาจึงก่อตั้งบริษัทผลิตแก้วเคลือบพลาสติกขึ้น เพราะหวังลดการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุกระจกหรือแก้วแตก แต่ในยุคนั้น นวัตกรรมผลิตแก้วเคลือบพลาสติกมีราคาค่อนข้างสูง ทำให้แนวคิดของเอดูอาร์ตไม่ได้แพร่หลายมากนัก ก่อนจะถูกนำมาพัฒนาต่อกลายเป็นกระจกลามิเนตหรือกระจกนิรภัย ช่วยป้องกันภัยและแตกยากแบบที่ใช้กันในปัจจุบัน เตาไมโครเวฟ ก่อนจะเป็นเตาไมโครเวฟที่เราใช้ในปัจจุบัน แนวคิดเรื่องการใช้คลื่นไมโครเวฟให้ความร้อนแก่อาหาร เกิดจากความบังเอิญล้วนๆ โดยขณะที่เพอร์ซี่ สเปนเซอร์กำลังสร้างแมกนีตรอนเพื่อใช้ในระบบเรดาร์ของบริษัทเรทิออนอยู่นั้น เขารู้สึกว่าแท่งช็อกโกแลตในกระเป๋าเสื้อของเขาละลาย จึงสืบหาสาเหตุ และพบว่ามันมาจากคลื่นไมโครเวฟ เลยปิ๊งไอเดียทำอาหารจากคลื่นที่ว่า โดยใช้วัตถุดิบอย่างข้าวโพดมาทดลอง และปิ๊ง กลายเป็นป๊อปคอร์นแต่พอเปลี่ยนเป็นไข่ไม่รอดจ้าระเบิดตูมตามไปตามระเบียบ หลังจากมั่นใจแล้วว่าคืนนี้ work แน่ ในปี 1946 เรย์ธีออนจึงจดสิทธิบัตรกระบวนการใช้คลื่นไมโครเวฟในการอบอาหาร และผลิตเตาอบไมโครเวฟเชิงพาณิชย์เป็นเจ้าแรกในชื่อ Radarange โดยมันให้กำลัง 3,000 วัตต์ ซึ่งสูงกว่าไมโครเวฟที่เราใช้กันทุกวันนี้ถึง 3 เท่า นี่ถ้าช็อกโกแลตไม่ละลาย นึกไม่ออกเลยว่า ตอนนี้เราจะเวฟอาหารกล่องยังไงดี ยางวัลคาไนซ์ กว่าจะมาเป็นยางคุณภาพสูงที่พบเห็นในรองเท้า สายยาง หรือยางรถยนต์ ต้องผ่านการทดลองนับร้อยนับพันครั้ง โดยเฉพาะการผลิตยางที่เกิดจากความล้มเหลว ขณะการสร้างรองเท้าบูทกันน้ำของชอนกูดเยียร์วิศวกรการผลิตและนักเคมีชาวอเมริกัน ที่ดันเผลอใส่ยางผสมกับสารซัลเฟอร์ ลงไปในเตาด้วยความบังเอิญจนเกิดเป็นยางที่ไม่มีวันละลาย และยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเมื่อเพิ่มความร้อนไหนๆก็ได้มาแล้ว เขาจึงเรียกมันว่ายางวัลคาไนซ์แม้จะล้มเหลวในเรื่องรายได้ แต่การค้นพบอันยิ่งใหญ่แบบไม่ได้ตั้งใจนี่แหละ เขาจึงถูกนำชื่อมาตั้งเป็นชื่อบริษัท Goodyear Tire and Rubber เพื่อเป็นเกียรติในเวลาต่อมา เพนิซิลลิน ก่อนจะมียาปฏิชีวนะที่ช่วยรักษาการติดเชื้อ ใครจะไปเชื่อว่ามันเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่ถูกทิ้งขว้างไว้กลางถาดเพาะเชื้อ ในปี 1928 ดร.อเล็กซานเดอร์ ฟลเมมิงเผลอทิ้งแบคทีเรียสเตฟิโลคอคคัส ออเรียสไว้ในถาดเพาะเลี้ยงนานกว่า 2 สัปดาห์ แทนที่มันจะเจริญเติบโตออกลูกหลานมากกว่านี้ กลายเป็นว่ามันถูกสกัดดาวรุ่งด้วยเชื้อราที่เรียกว่าเพนิซิลเลียมโนทาทัมซึ่งถือเป็นการค้นพบครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์การแพทย์เลยทีเดียว เพราะเชื้อรานี้สามารถใช้จัดการแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดโรคต่างๆ ที่เป็นอันตรายต่อร่างกายของมนุษย์ได้ และพัฒนามาเป็นยาปฏิชีวนะ หรือยาเพนิซิลลินในปัจจุบัน ถึงจะเป็นเรื่องบังเอิญ แต่มันทำให้เขาได้รับรางวัลโนเบล สาขาสรีรวิทยา หรือการแพทย์ เมื่อปี 1945 ไปนอนกอดที่บ้านเลย ปืนฉีดน้ำ บอกไปใครจะเชื่อบ้างว่าหนึ่งในไอเทมสุดฮิตที่ใช้เล่นกันในช่วงสงกรานต์อย่างปืนฉีดน้ำเกิดมาจากการทดลองจรวดให้นาซาเฮ้ยจริงดิ เรื่องจริงค่ะย้อนกลับไปเมื่อปี 1982 ลอนนี่ จอห์นสัน วิศวกรชาวอเมริกันที่ทำงานอยู่ในศูนย์ปฏิบัติการของนาซาได้พัฒนาปั๊มความร้อนสำหรับจรวด โดยใช้น้ำอัดแรงดันเป็นตัวควบคุมอุณหภูมิแทนสารเคมีชนิดหนึ่ง ระหว่างที่เขาเอาปั๊มชิ้นนี้ทดลองเปิดในอ่างอาบน้ำที่บ้าน ปรากฏว่ามีน้ำพุ่งปรี๊ดออกจากหัวฉีดออกมา เขาเลยนึกสนุก อยากพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่าปืนฉีดน้ำแรงดันอากาศแทนจรวดซะงั้น ก่อนจะต่อยอดมาเป็น Super Soaker หรือปืนฉีดน้ำอย่างที่เราเล่นกันนี่แหละ เข็มกลัดซ่อนปลาย สิ่งของชิ้นเล็กดูธรรมดา แต่สารพัดประโยชน์อย่างเข็มกลัดซ่อนปลาย ที่มาของมันนั้นไม่ใช่แค่บังเอิญอย่างเดียว แต่เกิดจากความพยายามในการหาเงินใช้หนี้ล้วนๆ โดยในปี 1849 วอลเตอร์ฮันต์อัจฉริยะทางด้านการประดิษฐ์ โดนเจ้าหนี้วาง challenge ไว้ให้หนึ่งดอก ด้วยการประดิษฐ์อะไรขึ้นมาก็ได้ ด้วยเส้นลวดที่ให้ โดยมีข้อแม้ว่าสิ่งที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมา จะต้องเป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าหนี้เท่านั้น วอลเตอร์เลยลองเอาลวดมาบิดเล่นๆ ปรากฏว่ามันกลายเป็นเข็มที่สามารถกลัดและซ่อนปลายได้ เจ้าหนี้พอใจมาก ถึงกับปิดบัญชี พร้อมกับแถมเงินให้เป็นรางวัลเกือบๆ 400,000 บาท แต่สิ่งที่น่าเจ็บใจคือ เจ้าหนี้ของวอลเตอร์กลายเป็นเศรษฐี เพราะทำกำไรจากเจ้าหนี้ได้ ขณะที่คนประดิษฐ์จริงๆ ถึงจะหมดหนี้แล้ว แต่ก็ยังจนเหมือนเดิม โถโถ น่าสงสารจังเลยเนอะ เทฟลอน ภาชนะเทฟลอนพื้นผิวลื่นอย่างที่ใช้กันทุกวันนี้ ไม่ได้เกิดจากความตั้งใจ เกิดจากการทอดทิ้งไว้กลางทางของรอยพันเกต นักเคมีของบริษัทดูปองกำลังทดลองกับสารที่ใช้กับตู้เย็นในปี 1938 แต่ดันลืมและปล่อยทิ้งไว้ข้ามคืน พอเช้ามาถึงกับเซอร์ไพรส์ เนื่องจากแก๊สทำความเย็นเหล่านั้นกลายเป็นสารพอลิเมอร์ พื้นผิวมีความลื่นคล้ายถูกเคลือบด้วยขี้ผึ้งเฉยเลย ทำให้บริษัทดูปองตัดสินใจจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าสารดังกล่าวนี้ในชื่อเทฟลอน เมื่อปี 1945 ต่อมาในปี 1954 มาร์คเกรกัวได้ผลิตกระทะและนำสารเทฟลอนมาเคลือบ ปรากฏว่างานดีจึงเปิดกิจการใหม่ในชื่อทีฟาวแต่ไม่ใช่แค่วงการเครื่องใช้เท่านั้น ยังฮอตฮิตไปถึงอุตสาหกรรมอื่นๆ เช่น สารหล่อลื่น สีทาผนัง อุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์และการบินด้วย ถือว่าเป็นการพลิกโฉมหน้าวงการอุตสาหกรรมการผลิตครั้งใหญ่เลยทีเดียว ไม้ขีดไฟ กว่าจะได้ไม้ขีดไฟที่ใช้กันแพร่หลาย ต้องบอกว่ามันเกิดมาจากผลลัพธ์การทดลองของจอห์นวอลเกอร์ นักเคมีชาวอังกฤษเมื่อปี 1826 ในขณะที่เขากำลังทดลองจุดไฟจากเศษไม้ จุ่มส่วนผสมของแอนติโมนีซัลไฟด์โพแทสเซียมคลอเรต และกาวจากยางไม้ แล้วนำไม้ดังกล่าวขูดกับแผ่นกระดาษที่มีฟอสฟอรัส กลายเป็นประกายไฟกองน้อยๆน่ารักขึ้นมา เขาเลยปิ๊งไอเดียทำไม้ขีดไฟขายซะเลย แม้จะขายดีเป็นเทน้ำเทท่า แต่ดีไซน์ของมันไม่เป็นมิตรกับผู้ใช้ แถมยังไม่รับประกันความปลอดภัยอีก หากไฟลุกพรึบขึ้นมา อาจโดนเนื้อผ้าหรือผงที่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีได้ง่ายๆ โชคดีที่ภายหลังมีคนนำไปต่อยอด ให้กล่องไม้ขีดไฟมีดีไซน์สวย สะดวก และปลอดภัยมากขึ้น บางยี่ห้อมีการบรรจุในกล่องไม้ดีไซน์สวยงาม น่าสะสมไว้จำหน่ายด้วย แต่เป็นไปได้ก็ระวังกันนิดนึง เพราะฟืนไฟค่อนข้างอันตราย แป๊บเดียววอดวายได้ Stainless Steel กว่าจะมาเป็นข้าวของเครื่องใช้ในครัวเรือน เหล็กกล้าไร้สนิมหรือสแตนเลสเกิดขึ้นจากความพยายามของนักโลหะวิทยาชาวอังกฤษแฮร์รี่เบียรีผู้พยายามประดิษฐ์ต้นแบบของกระบอกปืนเมื่อปี 1912 โดยผสมโลหะครั้งแล้วครั้งเล่าทำให้โลหะกองทับถมกันไปเรื่อยๆ แต่มีข้อสังเกตว่าโลหะที่ผสมกันนั้นมีความมันเงา โดนอากาศหรือความชื้นก็ไม่เป็นสนิม และยังทนทานต่อการกัดกร่อนอีก จึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการวิจัยโลหะไร้สนิมในเวลาต่อมา แน่นอนว่าหลังการทดลองและค้นพบของแฮร์รี่ นักวิทยาศาสตร์ก็ได้มาต่อยอด จนกระทั่งพัฒนาออกมาเป็น Stainless Steel หรือโลหะไร้สนิม ใช้ผลิตอุปกรณ์ต่างๆ เช่น มีด กรรไกร อุปกรณ์ในครัวเรือน และอื่นๆ อีกมากมาย สารให้ความหวาน ใครชอบรสหวานแต่ไม่ชอบทานน้ำตาล คงคุ้นเคยกับสารให้ความหวาน หรือแซคคารินเป็นอย่างดี แต่ใครจะคิดละว่าเจ้านี่มันถูกค้นพบระหว่างการรับประทานอาหารได้ด้วย เรื่องมันก็มีอยู่ว่า คอนสแตนติน ฟอลเบิร์ก นักเคมี รับประทานอาหารในห้องทดลองหลังเลิกงาน แต่กลับรู้สึกว่ามีรสหวานแปลกๆ ติดมือมาแบบไม่รู้ตัว คิดไปคิดมาเลยเดาว่าน่าจะมาจากส่วนประกอบในถ่านหิน ที่ทำปฏิกิริยาการระหว่างกรดซัลโฟเบนโซอิก ฟอสฟอรัสคลอไรด์และแอมโมเนีย ระหว่างการทดลอง จึงทดลองด้วยการนำสารมาผสมกันอีกรอบ ปรากฏว่ามันได้รสชาติแบบเมื่อกี้เป๊ะๆ กลายเป็นแซคคาริน สารให้ความหวานกว่าน้ำตาลทั่วไป 300 เท่า แม้จะได้รับความนิยมอย่างมากในปี 1879 เพราะเป็นช่วงที่น้ำตาลขาดแคลน แต่มีผลวิจัยออกมาว่ามันเป็นอันตรายต่อสุขภาพ จึงลดความนิยมลงไป แต่ยังไงแซคคารินก็กลายเป็นสารตั้งต้นในการผลิตสารให้ความหวานแทนน้ำตาลชนิดอื่นๆ เพื่อใช้ในการควบคุมน้ำหนักในปัจจุบัน เวลโคร ผลิตภัณฑ์สุดเจ๋งสร้างสรรค์ชิ้นนี้ รู้หรือไม่ว่ามันมีที่มาจากเมล็ดเบอร์หรือหญ้าเจ้าชู้ โดยในปี 1941 จอร์จเดอเมสทานเดินเล่นบนเทือกเขาแอลป์สังเกตเห็นว่าทำไมเมล็ดเบอร์ถึงได้ติดตามเสื้อผ้าและขนสุนัขมากมาย จึงลองหยิบมาสังเกตดู พบว่ามันมีหนามแหลมๆ และห่วงคล้ายตะขอเล็กๆอยู่ตรงปลาย จึงปิ๊งไอเดียสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่าตีนตุ๊กแก หรือเวลโคร แม้เขาจะจดสิทธิบัตรสินค้าในชื่อเวลโครเมื่อปี 1955 แต่มันกลับไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไร จนในปี 1960 นักบินอวกาศของยานอพอลโล ใช้เวลโครระหว่างที่พวกเขาอยู่ในสภาวะไร้น้ำหนัก เท่านั้นแหละกลายเป็นที่รู้จักและใช้กันอย่างแพร่หลาย ทั้งในโรงพยาบาลและกลุ่มนักกีฬา โดยเฉพาะปี 1968 เสื้อผ้ากีฬาชื่อดังอย่างพูม่าได้นำเวลโครมาเป็นส่วนประกอบในรองเท้าด้วย ทำให้แบรนด์อื่นๆ ใช้ไอเดียนี้ตามๆกันมาจนถึงตอนนี้
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ